ขี้มูกยังมาถ่ายเอา
สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเด้
สบายดีปะลุงนะ
กราบสบายดี <coughs> สบายดีป้าลุง สบายดีเด้อ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ที่ฝากเงินมาให้ดีโต 500 บาทเนาะ เอื้อยผัดบ่มื้อนะ มันจะเป็นเอื้อยผัดนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
หน้าหมุนเบิดตลบ
เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถ่ายน้องดีโตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง น้องดีโตก็นอนเปกับพ่อเพิ่นเนาะ
เบิ่ง
แม่เพิ่นกำลังปิ้งซี้นหลอดมาให้พ่อเพิ่นหย่ำป้อนข้าวลูกเพิ่น <laughs> พ่อลูกอ่อนพี่น้อง พ่อลูกอ่อนเลี้ยงลูก อันนี้ใครเนี่ย ฮะ เจเจบ่นี่ฮะ แนมมาดูนะ เจเจ
น้องแอล
แอล โอ้ย น้องแอลนี่ลูกไผเนาะ น้องแอลนี่เนาะ ลูกใคร มาจากไหนเนี่ย <laughs> โอเคเนาะ เดี๋ยวกัปตันสิถ่ายเด็กๆให้เบิ่ง พอวับวิบวับวิบเด้อพี่น้อง โฟกัสบ่ได้ เดี๋ยวสิว่า กัปตันหากินกับเด็กน้อย กัปตันบ่มักให้คนเว้า <laughs> เดี๋ยวอารมณ์มันสิสูนเสียวพี่น้อง <laughs> โอ้ ทำอะไรเนี่ย โอ้ มันคือเมื่อ เดี๋ยวมันมืด มันมืด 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 โอ้ แจ้งแล้วบัดนี้
สบายดี
<laughs> โอ้ ตากล้องตากแดด
เออ
ฮ้อนแฮง
สิแกงหน่อไม้
พี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แม่ดีโตกำลังปิ้งซี้นหลอด สิไปให้พ่อเพิ่นหย่ำป้อนลูกสาวเพิ่นเนาะ โอ้ย อย่าตักมากินหลาย มันสิเบิดก่อนแกง
จืดแน่บ่จืดแน่ก็พอดี พอดีสิผม
แกงแกงผม
เอ้า ตายตก
บ่ได้กินแต่โดนแล้วพี่น้อง
พอดีเลยเนาะ แกงเลยได้นี่
มื้อนี้กะเจ๊นกสิแกงหน่อไม้สู่กินพี่น้องเอ้ย แม่ครัวส่วนโตกัปตันมาล่ะ โทรเอาได้อะ โทรเอามาแกงหน่อไม้ให้กินเนาะพี่น้อง
คันบ่โทรบ่ได้กิน
นอกใจแม่ลิงก่อนจักมื้อหนึ่งเนาะ แม่ฮ้างลูกหนึ่งคือกันพี่น้องเอ้ย
บ้า
เอาแต่แม่ฮ้างนี่แหละกัปตันน่ะ บ่เอาดอกผู้สาว มักแม่ฮ้างมันผิดบ่อนใด แม่ลิงเห็นนี่ตายหูขาดแท้ๆมื้อนี้
ขาดแท้
แกงหน่อไม้สูตรไทยปักซองสองคอนพี่น้องเอ้ย เด้ เฮาก็มีเนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ มีหมากอื้อ
ยานางก็ซื้อน้อยๆแต่เพิ่นก็
มีหมากอื้อเห็ดเข็มทองหมากบวบแล้วก็ ดอกหมากบวบแล้วก็เห็ดนางฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปเนาะ
น้อยโพดก็ซื้อยานางน้อย
บ่พอดีแล้ว
บ่ใส่ดิ
น้ำยานางลงไป อิหยังแกงบ่ใส่น้ำเลยวะนี่
ใช่เลย
เออก็เดี๋ยวใส่แต่น้ำยานาง อันนี้ก็สิเป็นเมนู แกงหน่อไม้ใส่ยานางเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ตำข้าวเบื่อ
มาดูใส่
ตำข้าวเบื่อไปเกลือลูกนกยกขี้แห่แหย่หูคอ
เราเอาไปเลยนะ เด้ อ่ะเด้แนวขีบนะ
ใส่
นั่นนะแนวขีบแล้วว่าพูดเสียบอยู่พุ่น
เออไปเอาไปล้างวะ ขาวเอี่ยมเลยแนวขีบฐาน <laughs> แนวขีบฐานขีบปลาอยู่หันเบิด อยู่ที่เดียวกันนะฮะ
ผักส่งอันสะพายคำเขาใหญ่เด้อพี่น้องพาได้ถ่ายยังเด้อ
<laughs> สะไพ
ตำข้าวใหญ่
ฝากกดติดตามมันสะไพคำเข่าใหญ่ในเด้อพี่น้องเด้อ
สิถ่าย สิถ่ายมาได้ก็คือจังอุปสรรคเถอะเป็นตาบ่ตื่นเต้นเป็นตาสิบ่มีผู้เบิ่ง
ถ่ายกับบ่อัน เขียนเข้าไปเขาก็บ่เห็นได้ละไพ่คันเจ้าบ่ลงคลิป
หากะลงคลิปอีหลาสั้นๆน้อยนึงยังว่าเจ้าเขาสิหัน หาก็บ่เห็นมีไผเห็นเด้หรือว่า
โอ้ย บ่มีไปเห็นแล้วยังบ่มีผู้ติดตามเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเนาะ
อันพ่อให้มันนั่น
ปิ้งหอย
พ่อให้มันนั่นขึ้นเด้
โอ
เวลาคนกด้เขาพ่อให้มันขึ้นนะ
อันนี้ก็สิปิ้งหอยเชอรี่พี่น้องหอยเชอรี่ อันนี้กัปตันย่างเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ย่างปลากับปุ้ยลูกเขยเขาคือสิบ่อยากได้ไปเป็นลูกเขยนะการย่างปลานี่เนาะ
รับหลัง
นี่
อ้อม
ย่างปลา ไอเป็น ขั่วหนูเนาะแกงหนูสีมือกัปตันขัวเมื่อคืนนี่กินบ่เบิดเก็บไว้ขัวต่อ
แม่นบ่แซ่บอยู่บ่จะมากินบ่เบิด
แซ่บได้จงไว้กินได้ในอุ่นก่อน
เรือหลายโพด
ขัวหนูเนาะพี่น้อง
พอบ่
พอ แค่นี้ก็พอแล้ว หิวข้าวพาเรากินข้าวเช้า นี่แหละยากินข้าวแซ่บ
แม่นสาเหตุที่บ่กินน่ะมันบ่อยาก เมื่อวานนี้งานเขามื้อนี้มันบ่อยาก
อัน
หอม
มีไข่แยงอยู่นี่
มันบ่นะ
นี่ผักขะแยะผักคะ
ใส่ ผักขะแยะกับผักคะ
เออโว้
แซ่บบ่ผักขะแยะ ยามนี้ยามผักขะแยะ เอาข่อยบ่มัก
ใส่ยังอะนะสิใส่ยังนะ
ใส่ผักคะ
สะอมสะอม
จักแล้ว
ภาษาในเมืองเขาเรียกสะอม
รู้จักแต่อม
จักแต่อมอม
<laughs>
พักอันนั้นมันอยู่ก่อน
ผักหยัง ได้แล้ว
ทำไม
อุ้ย ได้แล้วบักอื้อ
บ่ พอแล้ว เอาตัวนี้ลง
เอาลงเลย อุ้ย
เอามาถ้วยจ้ะนะพี่
หอมหอมพี่น้อง
มา ข่อยบ่ใส่ ข่อยบ่ใส่ผักขะแยง ข่อยบ่มัก
ไฟแยกบ่ แล้วไฟเพิ่นกินแยก เพิ่นบ่มักผักขะแยงพี่น้อง เนี่ย นี่ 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 นี่
เมนูเด็ด
<laughs> เขาสิเอาไปเป็นลูกเขยบ่ กัปตันปิ้งปลาไว้แต่เช้าๆ
<laughs> ฝีมือกัปตัน
ดู ดู ดู
แซ่บ
ดู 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 พี่น้องดู
เสียแต่ว่า เสียแต่ใส่
มา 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 พี่น้องกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ
พอเนาะ หอยน่ะเนาะ ขอกุ้งไว้ซะหน่อยเนาะ
เออ
มาจากปิ้งเองก็กิน
ตัวนั้นใส่ผักขะแยง
เรียบร้อยแล้วปะ
จะปิ้งอีกจังมาปิ้ง แมวแมว ลูกคนหรือลูกแมว
ปลาตัว ไฟข้าง ข้าง ข้างหมอหนูเนี่ย
ไหน
นั่นนะ อ๋อ มันไล่เป็ด อ๋อ ล้มหัวกุดไล่ไก่พี่น้องผู้ ไปแล้ว ไปแล้ว ไป ข้างปลาไว้แหละหมอหนูเฮา
เอาบ่ เอาไปกินพร้อมบ่
เออ ไปแล้วจังยางมาเอา กินอยู่ไสนี่
โอ้ย บ่าวกัปตันพาลมหั่นแหละ แล้วเขาบ่ได้กินแล้ว
กินอยู่โต๊ะผู้เป็นอะไร
โต๊ะบ่ได้เสร็จ
เดี๋ยวเสร็จเอา
ไก่ลูก
ไก่ลูกไก่เต้าอีกแล้ว เกยเกยเกย พี่น้องแกงหน่อไม้ มา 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 มากินนำกันเด้อ โต หลังจากแกงแล้วแล้วก็พี่น้อง เอามึงดูสะใภ้คำเข่าใหญ่ เอามึงดู
มันลวกลิ้นหั่นติ
เออ
มันฮ้อนโพด
ใหญ่สมมันซื่อซ่องอยู่บ่
มันฮ้อน มันลวกลิ้น มันเฮ็ดใหญ่บ่ได้ได้
เออ
กินบ่แซ่บ
เว้าแล้วว่าคำเข่าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้เอาแท้ๆ ลวกลิ้น เพราะว่าอีกแล้ว
เขาบ่ได้เอาอันนี้มันออกเลย ตามันนะเขาบ่ได้เอาออก
<laughs>
จะว่าเพิ่ม เอาลงมาแล้ว
เอาอันบอก
เวลาลงแล้ว
หอยเชอรี่ พี่น้องเอ้ย
เขาเข้าใจว่าอยากเขา แล้วเนาะ
มีความโอเค
มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน
เออมันก็
ของหวาน
อย่าบอก มุม มึงสื่อยัง แมวนำโชค
ใช่
แมวนำไซ
มันโจกตายแล้ว
เออนำไซ มือนาผู้เจ้ามึงไห้นำ ที่วันรถเหยียบตายแล้วยังรอดชีวิตมาอยู่
คนตื่นเลยเนาะ
แมวเก่าชีวิต
เซ็ตแล้วบ่จักจะออกมาล่าแต่ตอนเที่ยง
แมวเก่าชีวิต
ตัวเดิมมึงเซ็ตแล้ว
มึงตายจากชีวิตแล้วมึงอ่ะ หืม อ่อนดิ
ตัวเดิมออกล่าแต่ตอนเช้าตัวนี้ตุกใหม่มา
เขาเศร้า
ออกล่าตอนเที่ยง มามากินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บขนาด
เขาเศร้าเขาเที่ยงได้นะ ทำไมชื่อคมจังหน่อยที่แสบ
แม็กยังวะ PE RE บ่เลย
ที่
PE เนาะ PE ขอบ15เดี๋ยวเส้นมาเปลี่ยน หาทางมีบ่
ตัวมั้ง
เละหักเลย
เออไม่บอกจักภาษา
แซ่บขนาดแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
มันมาใส่ภาษา
ยูโตะ
เพลงคนนะยูโตะยูโตะนะ
นี่อย่างเงี้ยก่อนคุณเต้นในรถ
เค
ปิกาจูปิกาจูปิกาจูไอเกโตเกมอนลิกี้ปิกาจูไอเกโตเกมอนลิกี้ปิกาจู
มันจะแค่นั้นมัน
แห้งกะหาย
บาตีนมาลูก เอ เอเอนะ แล้ว
ไม่อยากกินข้าวจัง
ว่าอยากนอน
จะว่าอยากกินน้ำ
เอาหมูแล้วผลเหรอ
เฮ้ยบัดเพิ่นให้หั่นน่ะ
อืมเนาะ
บ่สนใจน้ำไผดีๆกะโฟกัสสิแม่อย่างเดียวเลย
อืม
ไป
เห็ดน้องด้วยล่ะ
อืม
แล้ว หักแขนได้บาทนี่ แล้วคู่เด็กหน่อย
เวลาบริษัทอ่ะ
อืม
เอาเบิ่งจับอ่ะ เบิ่งว่า
ชีวิตแม่ลูกอ่อนนี่
เมื่อยดิข่อยเห็นนี่ข่อยก็ยังเมื่อยแท้แหละ
ชีวิตแม่ลูกอ่อนนี่ น้ำไปแล้ว
อย่ากัดน้องเด้อ
น้ำกินหรือน้ำอะไรยังเนี่ย
เอาละ
ดีป้อนน้ำลูกเบิ่งเอา
เราอยากเขาแล้วหยอกกันนี่เนาะ
สายลุย กูไปตามดินตามหญ้าอะไรพี่น้องเอ้ย
พ่อ
บ่ต้องยังมากมาย
กินยังไรแท้
เด็ดเด้โอ้ยันออกเด้อสุบุเล่นเด้อ
ไว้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 
เห็นไหม ไม่ใช่ เขาออกอยู่หรือไม่ตัวออกตัวบอออก
เออ
ตัวลืมเลย หอยเชอรี่หัวบักใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย เขาจะโอนเงินให้เขาเจ้าเลยเบิกให้แน่ เงินเขาเจ้าอยู่ เงินเบิ่งก็คืออันไหน
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ มาฮอดส่ำนี้ก็สิปิดคลิปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ สำบายดี สำบายดี